สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์ จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ ปกติแล้วจะเห็นอยู่ที่หน้าโต๊ะทำงาน วันนี้หนีเมียเที่ยวหน่อย ไม่ใช่ครับ วันนี้ผมไปซื้อแผงโซล่าเซลล์ เป็นแผงโซล่าเซลล์มือสอง ร้านแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปถึงร้านเฉลยให้ดูพอดีสถานที่ผมจะไปซื้อ อำเภออยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะครับ เป็นอำเภอใกล้เคียง ราคาแผ่นละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเองไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ของ Suntech สองร้อยแปดสิบ วัตต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งแผง วันนี้ก็จะไปเอาสักสองแผงก่อน เพราะที่ผมใช้งานอยู่ ตอนนี้แบตเยอะนะครับ แปด ลูก เก้า ลูกกับชุด สิบสอง โวลต์ ก็ชาร์จกว่าจะเต็มเกือบทั้งวัน ไม่ไม่ค่อยจะพอใช้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยไปซื้อทำคลิปให้ชมด้วย โอเคนะครับ ออกเดินทางเลยครับ ตอนกลางวันอย่างนี้ก็ชาร์จไปด้วยใช้งานไปด้วย สมมติว่าแผงผลิตได้สัก สิบห้า แอมป์ อินเวอร์เตอร์ดึงไปสัก ห้า แอมป์ คอมพิวเตอร์จ่ายให้คอมพิวเตอร์ เหลือ สิบ แอมป์ก็ชาร์จเข้าแบตนะครับ จะได้แผงเยอะก็ใช้ด้วยชาร์จด้วยนะครับ ก็วันนี้เลยเดินทางไปหาซื้อแบตอะไรก็ควันขโมงโฉงเฉงข้างหน้า ไฟไหม้หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอ้ โอ้โห เกิดเหตุอะไรขึ้น ว้าว ไฟไหม้ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเรียบร้อย ร้านเดชอุดมโซล่าเซลล์นะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานี มาถึงแล้วก็เอาขึ้นรถแล้ว เอ็น วี คันเล็ก สองแผ่นก่อนวันนี้ คราวก่อนเอาไปสอง รวมตอนนี้มีห้าแผ่นครับ ชมปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำจากแผง สองร้อยแปดสิบ วัตต์สองแผง ใช้ปั๊ม submerse นะครับ ร้านเผื่อท่านใดอยู่ใกล้สนใจ อุดหนุน สองสาม ครั้ง ตอนนี้เลือกก็เหมือนจะไม่ได้เลือกตัวบนสุดก็ยกขึ้นเลยครับ ขี้เกียจไม่น่าจะต่างกันเยอะ อายุแผ่นได้สามปี ซันเทค สองร้อยแปดสิบ วัตต์ อายุสามปีก็ถือว่าไม่เยอะ เท่าไหร่ล่ะ สามสิบห้าจุดสอง โวลต์ กระแส แปดจุดสามสาม แอมป์ short circuit ตอนนี้น้องเขามัดให้อยู่ ไม่มัดก็มันไม่ปลิวหนัก มันหนักเยอะ จากที่ใช้สามแผ่นไม่ค่อยจะพอ แบตเตอรี่แปดลูก ชาร์จจนเกือบทั้งวันยังไม่ค่อยจะเต็ม แต่ตอนนี้แค่เก้านาฬิกาก็ชาร์จเต็ม สิบนาฬิกาก็เต็มแบตแล้ว หลังจากแบตที่เพิ่มขึ้นเยอะ ส่วนท่านใด อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดอื่นก็ลองหาดูนะครับ เห็นลงขายในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ ลองคุยกันดูสอบถาม ตัวนี้ผมก็เห็นในเน็ตนะครับ ก็เลยโทร คุย จนได้มามาซื้อเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สองแล้วครับ เดี๋ยวพาชมในร้าน อืม ตัวนี้ทดลองปั๊มน้ำให้ชมให้ลูกค้าชม ป้ายหน้าร้านสองด้านแล้วก็ แผง ราคานี้ก็ ราคาหน้าครบ แผ่นละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แผง สองร้อยแปดสิบ วัตต์ซันเทค อายุ สาม ปี ออกจากโรงงานผลิตไฟฟ้านะครับ ออกจากโซล่าฟาร์ม ก็จะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อ ผมคงไม่ซื้อ ตังค์หมดแล้ว รอถูกหวยก่อน จับบัตรกรีเอาเลย อุปกรณ์ติดตั้งที่นี่ก็ รับติดตั้งด้วย เดี๋ยวจะซื้อสายไฟไปด้วย เพราะต้องไปเชื่อมกับชุดที่มีอยู่แล้ว สายพ่วง charger เบรกเกอร์ ข้อต่อต่างๆนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็มี ตัวนี้รุ่นที่ผมใช้หรือเปล่าซูเออร์ นะครับ จากเดือนละ เก้าร้อย บาท ตอนนี้ค่าไฟเหลือเดือนละ สามร้อย เดือนหน้า ตั้งเป้าไว้ที่ศูนย์บาทนะครับ อนุมัติเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมไปสั่งสายไฟเพิ่มสักทางละ สองสาม เมตร พอได้พ่วงนะครับ ตอนนี้ก็ได้แผ่นเป็นที่เรียบร้อย พร้อมด้วย ซื้อสายไปด้วย อย่างละ แปด เมตร ดำแดง สี่ square มิล เจ็ด เมตร สี่ square มิล จะได้ใช้ไฟฟรี สบายนะครับ ลงทุนทีเดียวจบประหยัดแล้วเดือนละ แปดร้อย ลงมาที่ สี่ ตอนนี้เหลือ สามเก้าสิบ ล่าสุด เดือนหน้าจะเป็นศูนย์ เพราะยังไม่ใช้เต็มที่ กลัวแบตจะเสื่อม ต้องชาร์จให้เต็ม ไม่เต็มไม่ใช้ ก็เลยไม่ไม่ค่อยจะเต็มที่ คาดว่าเพิ่มอีกสองแผ่นนี้ เก้าโมงครึ่ง เก้านาฬิกาครึ่ง ก็น่าจะเต็มพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะได้ใช้ทั้งวันทั้งคืน โหลดก็มีไม่เยอะ คอมพิวเตอร์สองเครื่อง ตู้เย็น แผงละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สองแผงก็ สองพันห้าร้อย ซื้อสายไฟด้วยอีก สามร้อยแปด โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ของเรียบร้อย เดินทางกลับบ้าน คงจะไม่ได้ ติดตั้งให้ดู เนื่องจากว่าค่ำ ครับ ตอนนี้ก็กว่าจะถึง ค่ำแล้ว ถ้า ถ่ายก็คงจะเป็นคลิปหน้านะครับ หมายถึงตอนติดตั้ง ก็คงติดตั้งก็ไม่มีอะไรง่ายๆยากๆนะครับ ผมทำแบบง่ายๆ ก็คือขึ้นไปวาง แล้วก็ต่อสายเลย แบบลูกทุ่งแบบเรียบๆง่ายๆครับ ก็แค่เอาอิฐ กั้นให้มันเอียง ให้มันเอียงเพื่อที่จะรับแสงด้านทิศใต้หนึ่งและก็เพื่อไม่ให้ติดแผ่นสังกะสีมากเกินไป ไม่ให้แผ่นมันร้อนสะสมความร้อน เพราะว่า แผงโซล่าเซลล์ประสิทธิภาพ เมื่อมันร้อนมากๆประสิทธิภาพการผลิตไฟมันจะตกลงนะครับ แต่ก็ ค่ำแล้ว คิดเห็นยังไงนะครับ เสนอแนะเข้ามาคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ